คุณมีมูลค่า คุณมีค่าด้วยตัวของคุณเอง ไม่มีกฎเกณฑ์ทางสังคม ไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบกับคนอย่างคุณได้ ไม่มี และใครก็เปรียบเทียบกับใครไม่ได้เลย เพราะอะไร จิตวิญญาณมันคนละดวงกัน มีความมุ่งมั่นปรารถนา รักชอบในสิ่งที่แตกต่างกัน จะเอาดอกกุหลาบไปเปรียบเทียบกับดอกมะลิ แล้วบอกว่ากุหลาบหอมกว่า ดอกมะลิหอมกว่า เปรียบเทียบไม่ได้ ดอกไม้ทุกดอก หอมกลิ่นขจรกระจาย สวยงามงดงามในแบบของเขาในแบบสปีชีส์ของเขา เอามาวัดกันไม่ได้ แต่ทุกดอกมีมูลค่า ทุกดอกมีคุณค่า เบ่งบาน ให้ค่า ส่งกลิ่นหอมขจรกระจาย และเอาปลาไปเทียบกับนกก็ไม่ได้ มึงว่ายในน้ำอีกตัวแม่งบินบนท้องฟ้า คุณเอาไปเปรียบเทียบราคากันไม่ได้ กลับเข้ามารู้มูลค่าในตัวเอง ไม่ให้ใครสแตมป์ตา ไม่ให้ใครแปะป้าย กลับมาที่มูลค่าของตัวเอง แล้วไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลย